ดูถุงหมานเขาครับดูถุงหมานเขานะ
ถุงเล็กถุงใหญ่ฮะ
เนื้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยไป วันนี้ มายิงปลาเหมือนเดิมครับวันนี้มากับพรานแบงค์สองคนนะ เนี่ยคือเก่าครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับนะนะวันนี้นะ นี่ครับโหฟ้าเปิดดีมากครับวันนี้เห็นฟ้าเปิดดีๆผมก็เลยมา ลองดูอีกรอบครับมากับพันเบงนะมาดูกันว่าจะหมานไหมวันนี้แดดดีไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะตอนบ่าย แดดแบบผิดสังเกตนะวันนี้นะ มากับยกยิงเหมือนเดิมครับนี่ ไหน ไม่น่าจะมีนะวันนี้ฝนนะ <laughs> ไปเรามาลุ้นมาติดตามรับชมด้วยกันครับ วันนี้ ว่าใครจะมานะครับ อี พี ที่แล้วได้คนละแต้มนะ มาวันนี้ จะมาหรือเปล่าสองคน จะมีใครได้ไซส์ใหญ่ๆหรือเปล่า ช่วงนี้เจอไซส์ใหญ่บ่อยครับแต่ว่าไม่ได้ตัวนะเพราะว่ามัน ปลามันฉลาดนะมันขึ้นแต่ติดกิ่งไม้มันก็เลยยิงไม่ได้ครับ ถ้ายิงไปเลยก็กลัวมันลูกดอกไป ปักกิ่งไม้เอาเลยไม่ยิงดีกว่า ไปเรา ไปติดตามรับชมด้วยกันครับวันนี้ จะมีใครหมานไหม กับบรรยากาศแดดออกแดดกำลังออกครับวันนี้มาแต่เช้าเลยวันนี้เก้าโมง นี่ออกมาเก้าโมงเช้าเลยครับ ไปเราไปลุยไปเจอกันที่ไม้ครับ ยังไม่ถึงไม้ครับกว่าจะถึงนะ เนี่ยตกมุดอย่างนี้แหละครับ <laughs> อยากได้ปลาต้องมุดหาเอาครับ เดินหาไม้กันครับยังไม่ถึง ไป ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ถึงแล้วครับนั่นนะ เดี๋ยวลองมานั่งตรงนี้ดู ว่าจะมีปลาเข้าไหม วันนี้ลมแรงครับวันนี้น้ำเป็นคลื่นเลยเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีปลาล่องหรือเปล่าเนาะ แต่แดดออกดีครับแต่มันมีลม ไปครับเราเดี๋ยวมาเฝ้าดูกันสักพักถ้าไม่เจอก็ย้ายจุด ดูไหม โดนไหม โอ้ โดนหรือเปล่า มันโดนนะ ไม่โดนเหรอ โอ้ย ปลาช่อนครับ ไม่โดน ช่อน ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย โอ้ ช่อนใหญ่มาก เฮ้ย น่าจะเล็งสูงเกินไปนะเมื่อกี้ โอ้ยเสียดายเลยครับ นัดแรกก็พลาดแล้ว บอ ไปครับนั่นนะ <laughs> โอ้บทจะไม่โดนก็ไม่โดนครับ ปลาช่อนตัวยังใหญ่เลย ว้าย เสียดายมากๆครับ <laughs> โอ้ไม่ ใส่โลสองโลสามได้นะ มันมีเถาวัลย์ด้วยครับผมก็ไม่กล้าเล็งต่ำไปครับ ไม่โดนเลยทีนี้ ไปย้ายจุดกันครับ หาตัวใหม่ ครับ ยัง กาดำบ่ ฮะ พันแบงค์ถึงอีกแล้ว อู้หมายนี้พันแบงค์ได้ยิงก่อนผมเลยครับ ไงบ่ ป้ายัง ตะโกกบ่ ใส่ใส่ใส่ เปิดพันแบงค์จัดอีกแล้วหมายนี้เห็นไหม เห็นไหม เอ้า โอ้ยเดี๋ยวนะ เปิดดู มันคือสัมปามาถึง ให้มันอันนี้แน่ บกย่างมันแห้งดิ อืมเอา เรียบร้อย อืม โอ้ ใหญ่มากครับนั่นนะฮะ เอาดึงมาดึงมาบ่เป็นย่างดอกของคอยหนุนฝังดินหนุน มามา อือ โอ้ ใส่ห้าได้ครับ อือ อืม เจ้ามามองนี่ได้ยิงก่อนคอยไปจับ <laughs> ไปเอาไปมองลงไปมองลงไป โอ้ โอ้ใส่ห้าครับนะ เท่าของผม อี พี ที่แล้วแน่นอนเลยพี อี พี ก่อนหน้านั้นอะ อยู่ลึกวะ ฮะ
หมกอย่างลึกเลย
บ่ อืม ข่อยเห็นปลาโดข่อยเลยขยับไปฟังพุ่นมันไปแอบขึ้นพุ่มนานั่น เจอปลาชะโดไม่ได้ยิงครับนะ พันเบงมาใหม่นี้ได้ยิงแล้ว ครั้งที่แล้วปลานกเขาครับครั้งนี้ ตะโกกใหญ่เลยครับ ใส่ห้าครับตัวนี้ ใส่ห้าแน่นอน อู้โชว์หน่อยยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย อู้ อือ ใส่ห้าแน่นอนครับนะ
หลังกูปิโก้
อื อ นั่น อี พี นี้ อี พี นั้นที่ไม่ได้เปิดกล้องก็อยู่ตรงนี้ครับนะนะ นี่นะที่ผมยิงตะโกกใหญ่ นี่ อี พี นี้พันแบงค์ยิงตรงนี้ครับ โห เจอชะโดไม่ได้ยิงครับ พันแบงค์จัดก่อนเลยตะโกก โอ้ใหญ่มากครับใส่ห้าอีกแล้ว อือ โอ้ปีนี้เจอตะโกกเยอะมากครับนะนะ มันล่องมานะ โอ้ โหวันของเขาครับวันของเขา
หลังกูปิโก้ฮะ
บอ
มุดออกไปเลยปะดู
โอ้โหไซส์ห้าครับน่าจะเท่า โอ้ใหญ่มาก ห้าได้ครับห้ากว่าๆนะผมว่าห้าสี่ห้าห้าเหมือนน่าจะเท่า เท่ากันจากปีที่แล้วอ่ะ โอ้ใหญ่มากครับ ดูฝ่ามือนะ ไม่เล็กนะครับนี่หาง ปลายหางเท่าฝ่ามือเลยอ่ะ
มันเป็นวันของผมฮะ
โอ้โหมันเป็นวันของเขาครับ อือหือ เสียดายเจอชะโดไม่ได้ยิง พรานแบงค์จัดก่อนเลยไม้นี้มาที่ไร <laughs> ไปหมานใครมันมันครับ <laughs> ดูถุงหมานเขาครับดูถุงหมานเขานะ
ถุงเล็กปลาใหญ่ฮะ
เนื้อ <laughs> ดูถุงหมานของเขาครับโอ้โห เอามาใส่ปลาใหญ่แล้วเนี่ย
ครับถุงเล็กปลาใหญ่ฮะ
หมายนี้มีแต่ของใหญ่ครับหมายนี้ ไข่เต็มท้องครับนะนะ
เขาได้บ่ละบัดนี้
เขาได้แค่ครึ่งกระสอบครึ่งโตนั่นแหละ แบกเอาเลยบัดนี้ <laughs> เออ วันของเขาวันของเขาไป เดี๋ยวเรามาเข้าพุ่มนี้กันครับ มาดูวันนี้ปลาจะเข้าไหม โอเค นี่ครับ มาดูวันนี้จะมีชะโดเข้าหรือว่าปลาอะไรเข้านะ นานามาแล้วครับ ชะโดครับ อุ้ยมามาอย่างเร็วเลยครับเปิดกล้องไม่ทันนะ อุ้ยนี่นี่นี่ จะขึ้นมาไหมนี่ อุ้ยไม่รู้โดนตรงไหนไง อุ้ยเปิดกล้องไม่ทันแล้วครับ อุ้ยยุก พันแล้วนี่ นี่นี่จักพันยังดอกปัดนี้ โอ้ยพันแล้วครับนะนะ อู้ ขึ้นมาแบบกระทันหันครับมันจะลงนะผมก็เลยต้องรีบยิงครับเดี๋ยวจะแห้ว <laughs> นี่นี่นี่ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากครับไซส์สองสามโลได้นะ โอ้ย ต้องลงเอาแล้วครับนะนะ มาแล้วครับ นึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้ไม่ได้ช็อตยิงไม่เป็นไรขอให้ได้ปลาก่อนนะ <laughs> นี่ครับนี่ อยู่ไม่ลึกครับดึงไว้ก่อนเลย มามาซอยไหน <laughs> มันอยู่ลึกไหม เดี๋ยวให้พันแบงค์ถือให้เดี๋ยวผมต้องลงไปเอาแล้วครับ ไม่ได้หรอก เพราะว่าดึงขึ้นไม่ได้ครับกลัวมันจะอันนี้ซ้ำก็ไม่ได้ไม่เห็นตัวมัน ติดพันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวคอยสิลงไปทางนั้น ไปครับนะนะ เดี๋ยวลงเอาก่อนนะเดี๋ยวมาขึ้นอยู่ข้างบนครับเพราะว่าพุ่มมันแคบมากนะมันต้องลงไปเอาข้างล่างนู่นครับ ไม่รู้ว่าจะเอาได้ง่ายหรือเปล่าเนาะไป เดี๋ยวขอลงไปเอากันครับ มาครับพี่ๆนะนะ คงต้องกลับเลยแหละครับได้ตัวแล้ว เพราะว่า วันนี้อากาศร้อน <laughs> ร้อนมากเลย ปลาก็เข้าดีอยู่ครับเจอปลาเยอะอยู่ครับนี่ครับที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้นะ เกือบสามอยู่ครับนะนะ เนี่ยเกือบไม่โดนนะเพราะปลามันลงลึกไปแล้วผมก็เลยไม่กดเปิดกล้องผมยิงเอาก่อนนะเดี๋ยวมันจะแห้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่โดนนะ ถ้าเปิดกล้องผมก็เลยยิงไว้ก่อนครับ นี่มาดู ปลาพรานแบงครับวันนี้อากาศร้อนนะครับนะนะ นี่ครับเป็นปลาแดดเดียวแล้วนะ
พลังโกปิโก้
<laughs> นี่ครับตะโกกนะ ไซส์ห้าโลได้ครับตัวนี้ ห้ากว่านะ น่าจะห้าโลห้า ได้อยู่ห้าโลห้าอีเดี๋ยวลองเอาไปสั่งสั่งเบิ้ง <laughs> ไปครับนะนะวันนี้ก็ไม่แห้วแล้วแต่ก็ไม่ได้ช็อตยิงไม่เป็นไร วันนี้พันแบงก์ก็เจอปลาใหญ่ด้วยครับแต่ไม่กล้ายิงนะไม่รู้ ว่าจะใหญ่แค่ไหน <laughs> น่าจะห้าสิบบวกมั้งผมว่านะ โอเคครับนะนะวันนี้ มาแล้วก็ขอตัวกลับแล้วครับเพราะว่า อากาศก็ร้อนบ่ายแล้วก็กลับบ้านอีกก็ใช้เวลาอีกสักพัก วันนี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคได้ทำแดดเดียวครับ